แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตเว็บไซต์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาดูรายละเอียดกันไปคร่าวๆนะคะ ก็จะมีระยะเวลาลงทะเบียน ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มีรายละเอียดให้เลือกอยู่ สอง ช่องลงทะเบียนบัตรสวัสดิการ ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ แล้วก็อีกช่องก็คือตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน เราจะ ลองคลิกเข้าไปดู ปรากฏว่ายังคลิกเข้าไม่ได้ เพราะยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นคุณสมบัติและข้อกำหนด ข่าวสารจากโครงการ ถัดมาก็จะเป็นหน่วย ค้นหาหน่วยลงทะเบียน ถัดมาก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อย ถัดมาก็จะเป็นดาวน์โหลดเอกสารโครงการนะคะ อันนี้สามารถคลิกเข้าไปดูคุณสมบัติและข้อกำหนดได้นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นระยะเวลาโครงการนะคะ เป็นผังหรือไทม์ไลน์ให้ดูง่ายๆนะคะ เริ่มกันที่ ห้า กันยายนถึง สิบเก้า ตุลาคม หกห้า เป็นการเปิดรับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์และหน่วยงานรับลงทะเบียนนะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นประกาศการลงทะเบียนและผลการตรวจสอบความสัมพันธ์กับกรมการปกครองทุกวันศุกร์นะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดย่อยนะคะ คือถูกต้องและไม่ถูกต้องเข้าไปดูกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติ คือก็คือมีผ่านกับไม่ผ่านนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติ ผ่านธนาคารกรุงไทย ออมสิน ธกส นะคะ และท้ายสุดกระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบต่อไป โดยใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะคะ มาดูช่องทางการลงทะเบียนและเอกสารประกอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หนึ่ง กรณีลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวนะคะ ไม่ต้องยื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียน กรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์เท่านั้น และตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนต้องแสดงข้อความกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว ไปต่อกรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะคะ ต้องนำเอกสารไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียน เลือก เลือกหน่วยรับลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แบบฟอร์มลงทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรส พร้อมลงลายมือชื่อ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนบุตร หรือสำเนาสูติบัตรพร้อมลงลายมือชื่อนะคะ สองกรณีลงทะเบียนผ่านแบบฟอร์มลงทะเบียนที่เป็นกระดาษนะคะ ที่หน่วยงานรับลงทะเบียน คลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขตกทมเมืองพัทยา ธนาคารกรุงไทย ออมสิน และธกสนะคะ กรณีไม่มีผู้กรณีกรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว ก็จะต้องมีแบบฟอร์มลงทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียนนะคะ กรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวก็จะมีแบบฟอร์มลงทะเบียน บัตรประจำตัวเรา สำเนาบัตรประจำตัวคู่สมรส พร้อมลงรายละเอียด อย่าลืมนะคะ สำเนาทุกชนิดทุกอย่าง จะต้องลงลายมือชื่อนะคะ เอาไปต่อสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนบุตร หรือสำเนาสูติบัตรพร้อมลงลายมือชื่อนะคะ กรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง ท่านสามารถมอบอำนาจให้บุคคลอื่นมาลงทะเบียนแทนได้โดยใช้เอกสารดังนี้นะคะ ก็จะมีแบบฟอร์มลงทะเบียน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน พร้อมลงลายมือชื่อ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนคู่สมรส ลงลายมือชื่อ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนบุตร หรือสำเนาสูติบัตรลงลายมือชื่อนะคะ มาดูเอกสารสำหรับมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์โครงการ บัตรประจำตัวประชาชนผู้ได้รับมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ถ้ามีหรือใบรับรองแพทย์ถ้ามี หมายเหตุนะคะ ครอบครัวและคู่สมรสและบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ตามข้อมูลของกรมการปกครองนะคะ มาดูการประกาศผลการลงทะเบียนนะคะ หนึ่ง เดือนกันยายน หกห้า ประกาศผลการลงทะเบียนและตรวจสอบความสัมพันธ์ครอบครัวผ่านเว็บไซต์ ข้อมูลลงทะเบียนรอตรวจสอบคุณสมบัติ ข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ แก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียน ข้อมูลถูกต้องนะคะ รอตรวจสอบคุณสมบัติ ข้อมูลไม่ถูกต้อง แก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียน สอง เดือนมกราคม หกหก นะคะ ประกาศผลการตรวจคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ ในกรณีผ่านรอยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีไม่ผ่านไม่ได้รับสิทธิอุทธรณ์นะคะ และเดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ที่กรุงไทย ธกส และออมสินนะคะ สี่ กระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบต่อไป สี่ กระทรวงการคลังจะประกาศให้รับทราบต่อไปสามารถใช้บัตรประชาชนในการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ